และนี่คืออนิเมะต่างโลกที่ถูกโหวตว่าแย่ที่สุดตลอดกาลอนิเมะต่างโลกที่เรากำลังจะพูดถึงในคลิปนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า conception ที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อปี สองพันสิบแปด ก่อนไปดูที่ผลโหวตนะครับเรามาดูที่เนื้อเรื่องคร่าวๆก่อนดีกว่า conception หรือในชื่อไทยคือปั๊มลูกกู้โลกนะครับเป็นเรื่องราวของนักเรียนหนุ่มที่ชื่อว่ายูเกะกับลูกพี่ลูกน้องสาววัยเดียวกันที่ชื่อว่ามาฮิรุมีอยู่วันหนึ่งครับอยู่ดีๆมาฮิรุก็บอกกับยูเกะว่าเธอกำลังตั้งท้องอยู่และทั้งสองก็ถูกส่งมาอยู่ต่างโลกหลังจากมาถึงต่างโลกไม่นานครับยูเกะก็ได้รับภารกิจให้ไปหว่านเสน่ห์ใส่มิโกะแห่งดวงดาวทั้งสิบสองคนเพื่อขอพลังของมิโกะทั้งสิบสองคนมาสร้างเด็กแห่งดวงดาวไว้คอยต่อกรกับศัตรูและเป็นหนทางเดียวที่จะพาเขากลับโลกเดิมได้ทางด้านของผลโหวตนะครับชาวเน็ตส่วนใหญ่ก็มองว่าพล็อตเรื่องของมันทั้งแปลกทั้งไม่สมเหตุสมผลและขาดความคิดสร้างสรรค์ในการนำเสนออย่างรุนแรงตัวละครหญิงที่มีมากเกินไปก็ไร้ซึ่งเสน่ห์ราวกับเป็นตัวประกอบหนึ่ง สอง สามพอนั่งดูจนจบแล้วก็มานั่งถามตัวเองว่าสรุปจุดขายของมันคืออะไรกันแน่จากที่กล่าวมานะครับก็เลยทำให้อนิเมะเรื่องนี้กลายเป็นอนิเมะต่างโลกยอดแย่ที่สุดตลอดกาลนั่นเองส่วนใครคิดเห็นยังไงหรือใครที่เคยดูมาแล้วก็สามารถมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะครับ